วันนี้เนี่ยรถราจอดเต็มไปหมด ผู้คนก็มากมาย ผมได้รับข้อมูลจากทางโรงแรม ธรรมท้องถิ่น ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดย หัวหน้าศาล จังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านอธิบดีกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์
เอ้ยไฟจะไม่ตองนะฮะ
สาม สอง หนึ่ง ปล่อยค่ะ
ซึ่งล้วนมีวัฒนธรรมที่งดงามน่าชม